ถามเรื่องนี้แหละ แล้วจะตอบเรื่องนี้ยังไง จะชัดเจนแค่ไหน รอฟังจากปากเจ้าตัวเลยดีกว่า คุณผู้ชมน่าจะชัวร์ที่สุดนะคะ มากันที่อีกหนึ่งหนุ่มต่อเลยโตโน่ภาคินแหมหนุ่มคนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการแบบเล่นละครอะไรที่มีฉากบู๊หรือฉากต่อยมวยอะไรเขาดูถนัดมาก
อืม
เพราะว่าคุณพ่อของเขาเป็นนักมวยเก่า
อ่า
แล้วก็เคยมีค่ายมวยด้วย รวมไปถึงโตโน่เองจริงๆเขาเคยเปิดค่ายมวยนะ แบบว่าให้ทุกคนเข้าไปออกกำลังกายไปอะไรแบบนี้กันได้ค่ะ แต่ทีนี้ล่าสุดค่ะนะคะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นสิวบนหน้าเดียค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยค่ะ คุณผู้ชม
เอ้า ทำไมอ่ะ
มัวแต่ตามข่าวอยู่ คือกำลังจะนอนอยู่แล้วค่ะ ใต้ตาก็ค้ำเนี่ยสิวก็มาคุณผู้ชม
เสียสละเป็นสิวเพื่อตามข่าว
ใช่ เนี่ยมันเห็นไหมคุณความทุ่มเทของดิฉัน
หืม งั้นโบนัสคือต้องให้พักงานสามเดือนรักษาสิว
ข่าวอะไรเนี่ย
ใจเย็นๆไม่เป็นไร
อ๋อ
มาทุกวันได้แล้วเดี๋ยวจะยอมเป็นสิวเองนะคะ
โอเค
คือคุณผู้ชมพี่เผยถามว่าข่าวอะไรทำไม
เออ
ใช่
ต้องอดหลับ
เออ
ใช
อดนอน
เออเกิดอะ
่
ขนาดนั้น
ไรขึ้นอ่ะ
เมื่อคืนนี้ค่ะ คุณโต้งทูพี
อืม
เขามีการโพสต์ ไอ จี Story คุณผู้ชม คือเราด้านไปเห็นก็เลยไม่ต้องนอนกันเลยค่ะ หลังจากที่
ส่งกำลังใจกันต่อเนื่องให้กับคุณยายมารศรีนะนักแสดงอาวุโสล่าสุดเห็นว่าไม่ค่อยสบายเอ๊ะป่วยเป็นอะไรคุยกันกับพี่เดียวันบันเทิงนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะพี่
ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ให้กำลังใจกันหนักๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนที่ชื่นชมว่าก่อนหน้านี้คุณยายโอ้โหเป็นนักแสดงอาวุโสที่อายุหนึ่งร้อยเอ็ดปี
โอ้โห
ครับ
คือเรียกได้ว่าดูแลตัวเองกันแบบได้ดีมาตลอดนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าลูกสาวอย่างพี่อ้อยนะคะ
ครับ
จิรวดีเนี่ยมีการโพสต์ข้อความ แล้วก็ระบุนะคะ บอกว่าตอนนี้คุณแม่
นี้ครับ
แหมที่ตอน อี พี แรกที่เป็นผู้ชายขายหอยร้องไห้ ที่ตอนฉากชกมวยนี่คืออุ้ยตื่นเต้นดีใจ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้เขาแล้วมาลุ้นกันว่าเขาจะน็อกคู่ต่อสู้ที่มีถึงสามคนได้หรือเปล่าวิวาฟ้าแลบคืนนี้สองทุ่มยี่สิบนาทีค่ะเดี๋ยวเตรียมตัวไปให้กำลังใจเขาก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เตรียมตัวไวมากครับสองทุ่มยี่สิบอ่ะแต่ว่ารอดูแล้วกันนะครับสนุกจริงๆวิวาฟ้าแลบนะครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างครับ
ขอบคุณค่ะ
L'Oréal Paris นั้นเปิดตัวแคมเปญ Go Best with Excellence ที่ได้ พี พี กฤษฏ์ อำนวยเดชกรเป็น Friend of L'Oréal Paris ของประเทศไทยคนล่าสุดครับ ทางแบรนด์ได้เปิดตัวแคมเปญผ่านการบอกเล่าเรื่องราวที่ได้ พี พี กฤษฏ์ อำนวยเดชกรมาเป็น Friend of L'Oréal Paris นะครับคนล่าสุดของประเทศไทยร่วมกับชมพู่อารยาเอฮาเกตพรีเซนเตอร์คนปัจจุบันของแบรนด์ครับที่จะมาผสมผสานความสนุกสนานและความโมเดิร์นยิ่งขึ้นมีคาแรคเตอร์ตรงกับแบรนด์ทางด้านแฟชั่นและความเป็นตัวของตัวเองถือว่าเป็นแคมเปญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีของทาง L'Oréal Paris ครับ มาพร้อมผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมถาวรแบบครีม L'Oréal Paris Excellence Ash Supreme ครับที่มีการผสมผสานเทคโนโลยี Color Boost เพื่อให้ได้สีผมสดชัดตรงปกพร้อมกับ Triple Care ช่วยบำรุงตั้งแต่ขั้นตอนการทาสีผมจนถึงหลังทาสีเพื่อฟื้นบำรุงให้แก่เส้นผมสามารถติดตามกิจกรรมต่างๆได้ที่ช่องทาง Official ของ L'Oréal Paris ทั้ง Facebook YouTube Twitter และ TikTok ครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพาท่านผู้ชมไปที่เชียงรายค่ะ ไปดูกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ยกพวกทำร้ายคู่อริค่ะ ทั้งกระทืบฟาดด้วยไม้เบสบอล จนคู่อริอาการสาหัสทั้งสองคนเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
หอมหอมนุ่มนุ่มใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มอัลเตอร์ไมล์อ่อนละมุนยาวนานจากสารสกัดธรรมชาติ เผยความสดใสที่ซ่อนในตัวคุณ
พร้อมถ่ายครับ
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มอัลเตอร์ไมล์ by เบบี้ไมล์
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
มีฟลูออไรด์ด้วยครับ ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแคแต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่ Clear สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นฟังดีๆนะครับ การ leak ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยา งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
วันนี้ได้แต่ของสุดคุ้ม แบบผมเนี่ยนะคุ้ม ลองนี่โอโมพลัสชนิดน้ำ
หนึ่งฝาขาวสะอาดกับผงสามช้อน สะอาดลึกถึงใยผ้าด้วยอัลตร้าไบรท์ผ้าขาวสว่างอีกขั้น
ยิ่งซักยิ่งคุ้ม
ขาวสะอาดเจิดจ้ามั่นใจโอโมพลัสแพ็คใหม่
อืมทำไมอร่อยขึ้นกว่าเดิมอีกอะ
เนี่ยเนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่ หอมขึ้น กลมกล่อมขึ้น You make me feel so good
เนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่
สูตรเนี้ยลองแล้วรักเลย
แอปเพลิน แอปฟังเพลงใหม่ ฟังเพลินทุกแนว ฟังเพลินทุกที่ ฟังเพลินยาว แอปเพลินดาวน์โหลดเลย
ใช้โลชั่นวิตามินแบบเดิมๆ ผิวก็ยังคล้ำเสียสะสม ต้องนี่ใหม่ Vaseline Superfood เหนือกว่า ด้วยการล็อกคุณค่าวิตามิน ด้วย Fresh Lock เทคโนโลยี ให้ผิวดูเนียน bright ใสเด้งสิบเท่า ผิวสดสวยสุดใหม่วาสลีน
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนี้ คุณล็อกได้ดั่งใจ ด้วยเรโซนา Triple Lock Protection ล็อกความแห้งสบาย ล็อกความสดชื่น ช่วยลดเหงื่อและระงับกลิ่นกาย ล็อกความหอมยาวนานตลอดวันเรโซนาล็อก ล็อก ล็อก active เบอร์ไหนก็รอดเรโซนาล็อก
เธอเธอ
อ๋อ
ไม่กินปาก สุขภาพช่องปากมีปัญหา ลองนี่คอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี สดชื่นสบายปาก สูตรใหม่ต้องลอง
แป้งที่นางงามเลือกใช้ นั่นคือเจ้าของเป็นนางงามค่ะ ใช้เองจริง ๆ ผลิตเองจริง ๆ จนทำให้ makeup artist หรือว่าช่างแต่งหน้าทั่วประเทศไทย เขาใช้ตามแล้วนะคะ
ผลิตเองใช้เอง แล้วแป้งออนอนงทาไปแล้วเนี่ยปกปิดปกป้องบำรุงผิวในขั้นตอนเดียวเลย
อยากหน้าปังสวยแบบมงลงต้องออนอนง ให้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
เวียมั่นใจ Nestle Pure Life ด้วย Intelligent Micro Filter กรองสะอาดทุกอณู ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น สะอาดมากกว่าที่ตาเห็น สดชื่น Nestle Pure Life ดื่มเลย เลอะหนัก ฝนตกทุกวันต้องตากผ้าในร่ม เลยทำให้เกิดกลิ่น หมดห่วงเรื่องกลิ่นอับด้วย Riz Excel Active Fresh ช่วยขจัดคราบหนัก ช่วยสยบกลิ่นอับแม้ตากผ้าในร่ม เวียมั่นใจใหม่ Riz Excel Active Fresh
ผมเยินอะหยุดไลฟ์ก่อน นวดผมไม่นาน ใหม่ ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่ม เนื้อบางเบา ซึมเร็ว ล้างเร็วเสกผมเสียเป็นผมนุ่มสวย ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่ม ซื้อเลยที่ร้านติดดาวเพียง ยี่สิบเก้า บาท
ขอดูฟันหน่อยสิคะ
เพื่อนกัน เพื่อนกันเฉยๆนะเบฟ
บอกแล้วใช่ไหมให้เตือนทุกวันอังคาร วันอังคาร วันฟู้ดแพนด้าลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมส่งฟรีทั้งวันทั้งแอป วันอังคารวันฟู้ดแพนด้าถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ สั่งเลย
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อยตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจ มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุด เร็วที่สุดทั่วไทย
ห้าโมงเย็นครับ ข่าวเย็นช่องวันตามความคืบหน้ากรณีของมอส